อุ้ย พี่น้อง คือออกหนักๆ อิหยังวะ เดี๋ยวๆ พี่น้อง <laughs> มันอันตรายครับ ขอชัดๆ ขอชัดๆ เฮ้ย พี่น้อง <laughs> แม่นแล้ว แมวชัดๆ นี่ นี่ เฮ็ดขูดรูดอยู่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ย เอ้ย แมว อุ้ย พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ มันอาจจะย้อนแสงนิดนึง <laughs> บ่ต้องตกใจพี่น้อง อันนี้หนูท้องขาวครับ <laughs> โอ้ย เละตุ้มเป๊ะครับ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิดดงนี่แหละครับ <laughs> เฮ้ย เถอะ <laughs> เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เบิดดงครับพี่น้องตรงนี้ <laughs> หนูท้องขาวทั้งนั้นเลยนะครับ ช่างน้อยบ่เว้าเล่น โอ้โห สีตนชาวนาพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเซียนหนูท้องขาวนี่ โอ้ย อย่าให้มันดักออกให้เพิ่นเนี่ย เมื่อกี้นี่เห็นเพิ่นก็นั่งอยู่หั่นนะครับ ว่าช่างน้อยก็ย่างไปถามเพิ่นว่าดักได้บ่ว่าซั่น เพิ่นว่า โอ้ย จัดการให้แน่เพิ่นว่า <laughs> จะมันหลายแฮงเพิ่นว่า <laughs> โอ้ อาวุธช่างน้อยบ่แม่นอาวุธดักหนูท้องขาวซะแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย ต้องจำยอมครับงานนี้ หมายแบบนั้นบ่แม่นหมายช่างน้อยพี่น้อง <laughs> ปลาเขากินง่ายโพด นี่ หมายช่างน้อยมันต้องแบบนี้ครับ <laughs> มาหกบ่เข้า <laughs> มันต้องแบบนี้ครับ บูกันไปจังซี่ เนี่ย มันจังว่าหมายช่างน้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวมาหาเบิ่งบัก ไล่ล่อบักแผงอย่างเดียวพี่น้อง ดักบ่ได้นะพี่น้อง ตรงนั้น คือออกมาข้างๆมันนี่แหละครับ เพราะว่าหนูท้องขาวมันหลาย เดี๋ยวมันสิกวนกับช่างน้อยครับ เดี๋ยวมันเฮ็ดให้กับช่างน้อยดีดฟาวครับ <laughs> เดี๋ยวเฮาขอมาหาเบิ่งบักแผงกัน ในนี่แหละพี่น้อง ผมว่าเนี่ยมันอยู่ข้างๆนี่แหละ นี่ครับพี่น้อง ซัดมาลงไป ว่างนี่แหละครับ บางหลังก็ว่างหญ้า บางหลังก็ว่างดินนะพี่น้อง <laughs> แล้วแต่หมายครับ <laughs> ช่างน้อยก็บอกบ่ได้คือกัน <laughs> นี่ครับ เบิ่งเอาเลย <laughs> นี่แหละครับ มันต้องหมายช่างน้อยครับ ต้องเป็นแบบนี้พี่น้อง <laughs> หญ้าบ่เพียงเอิก ฮกบ่เพียงคอ บ่แม่นช่างน้อย บ่เข้าครับ <laughs> เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย <laughs> หาทางออกก่อนบาดที่นี่ <laughs> ทางไหนเนาะบาดที่นี่เนาะ ใจกลางป่าปือคักเด้อพี่น้องนี่ ครับผม <laughs> หาทางออกก่อนบาดที่นี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ย สุดยอด โอ้ จะสนใจเด้อพี่น้องเอ้ย ทั้งทิวเลยครับ แต่เสียดายอย่างมัน น้ำบ่ทันได้ลดครับพี่น้อง ประมาณเดือนหน้านี่สุดยอดเลยนี่ สิทันบ่นะ เจ้าบ่จูดไฟก่อน <laughs> โอ้ สุดยอดเลย สุดหูลูกตาเลยพี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้องเอ้ย แต้มแรกของค่ำคืนนี้ โอ้ย มันคือตัวน้อยแท้ละพี่น้อง <laughs> เฮ้ย ดีนะว่าใส่ไว้หลังเดียวนี่ <laughs> โอ้ย มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เห็นพี่น้อง แนมมาแต่ไกล ดำคือลุย ตัวสอง ตัวสองพี่น้อง เอ้ย เออ ตัวนี้สวยครับ เออ ต้องรุ่นนี้ รุ่นสวยๆงามนี่ โอ้ แต่รุ่นนี้เบิด แจ๋วๆเลยนี่พี่น้องนี่ กินแซ่บครับรุ่นนี้ โอ้ สุดยอดอยู่ อีกหลังหนึ่งพี่น้อง โอ้ย สวยสวยสวยพี่น้อง ตัวนี้ก็ตัวสวย เออ รุ่นนี้กำลังงามเลยนี่ โอ้ คันได้รุ่นนี้เบิดนี่แจ๋วๆเลยนี่พี่น้อง โอ้ กำลังกินเลยนี่ครับ รุ่นนี้หายากมากเลยนี่ พี่น้อง หลังนี้กับหายครับ นี่ ช่างน้อยว่าช่างน้อยวางไว้ตรงนี้นะ อ๋อ นี่พี่น้อง เห็นเชือกแล้ว เอ้า ดำๆ เฮ้ย ฟ้าวซะนะ เอ้ย พี่น้อง ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ย อีหยังมากัดเลยเนี่ย โอ้ย ไส้แตกเสยพี่น้อง โอ้โห เฮ้ย แสดงว่ามีโตอีกอะเนี่ย จัดไปซั่น นี่พี่น้อง โอ้ย พุ่นพี่น้อง หลังพุ่น นอนแทงแม่งอยู่พุ่น เออ โอ้ย ไซส์เดียวกันเบิดเลยวะ กำลังงามเลยรุ่นนี้ เออ อื้อหือ โอ้โห มีแต่ไซส์สวยๆเลยพี่น้องเอ้ย แจ๋วๆครับแบบนี้ <laughs> โอ้โห เฮ้ย ตื่นเต้นแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำคืนนี้ ปลานี่พี่น้องที่นี่ ปลานี่ โอ้ย ตัวหนูไหม โอ้โห พี่น้องเอ้ย เอ๊ะ มีตัวรุ่นนี้เหรอวะ โอ้ <laughs> บ่เก็บกลับซะบ่พี่น้อง เฮ้ย ปลาปือกันพี่น้อง เฮ้ย กับหายนะพี่น้องตัวนี้ เฮ้ย นี่ไงเชือก โอ้ย ฟ้าวเสยพี่น้อง โอ้ย เนาะ คือบ่มีร่องรอยของขนนะพี่น้อง หนูน้อยบ่วะ มาพี่น้อง บุกป่าปรือที่นี่ครับ ปลาปรือ ปลาปรือ โอ้ย ดำคู่มุมอยู่พี่น้องเอ้ย บ่มีหนูบ่วะ เอ้ย เนาะ มื้อเช้าลุ้นใหม่ครับ <coughs> จะบ่มีหนูใหญ่แล่นนี่บ่ เฮ้ย โอ้ พี่น้อง กับหายอะนี่ โอ้ นี่ไงเชือกน่ะ หน่อยสักหน่อยวางไว้นี่ หนักบ่ เฮ้ย พี่น้อง ก็ออกหนักๆ อหย่างวะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง <laughs> มันอันตรายครับ โอ้ ชัดๆ ก็ชัด โอ้ ชัดๆ เฮ้ย พี่น้อง <laughs> แม่นแล้ว แมวชัดๆ นี่ นี่ เฮ็ดขูดรูดอยู่ เดี๋ยว เออ เออ นั่น เออ มาแล้วพี่น้องเอ้ย เออ ในที่สุด โอ้ พูน เอ้ย นั่น ช่างน้อยว่าอยู่ พูดอะ เอ้ย บักขำ พี่น้องอีหลี ว่าอยู่มันต้องแล่นน่ะ เนี่ย ข้างเนี่ย บ่ได้ สิบ่มีหนูใหญ่แล่นเนี่ย โอ้ สุดยอด แจ๋วๆ พี่น้อง <laughs> โอ้ แมวตัวแรกของค่ำคืนนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ย เบิ่งดงนี้กันพี่น้องที่นี่ สิมีแมวใหญ่เฮาบ่ดงนี่ ดงที่ติดกับป่าเขาที่ช่างน้อยรีวิวเบิ่งเบิ่งแลงเนี่ยครับ <coughs> สิมีแต่หนูท้องขาวบ่ เพิ่นดักยากพี่น้อง <laughs> แบบนี้ โอ้ย <laughs> มิดอิ่มขิมพี่น้องเอ้ย ย่านบ่คือ เออ มันดักยากพี่น้อง หนูท้องขาวหลายครับ มันก็เลยช่างน้อย ก็เลยต้องมาหาหม่องฮกๆ จั่งซี้แหละครับ คันในป่าเขาส่วนมากหนูขาวมันกวนนะครับ ช่างน้อยเคยไปดักแล้วเทื่อหนึ่ง เทื่อหนึ่งแล้วครับพี่น้อง โอ้ย มันลั่นฟ้าวหลายโพด <laughs> ก็เลยเข้ามาเบิ่งจั่งซี้แหละครับ โอ้ พี่น้อง เออ นี่ไง นี่ไง มีอยู่ มีอยู่ <laughs> อุ้ย อ่อนๆ อยู่พี่น้อง อือ บักยาวเลย เฮ็ดอุดหลูดอยู่ อ้าว มีอยู่เว้ย มีอยู่ มีอยู่พี่น้อง แจ๋วๆ ซั่น หลังนี้พี่น้อง นั่นไงพี่น้องเอ้ย <laughs> ช่างน้อยเว้าผิดบ่ <laughs> บักหำ บักหำ <laughs> โอ้ย บักใหญ่ พู้น ไข่ก็ยาวอดโหลดพี่น้องเอ้ย จะมันโพดจังโพ มันกินหยังวะพี่น้อง <laughs> บอกจักหน่อยเนี่ยนะวะ <laughs> เบิ่งหลังนี้พี่น้อง บาดที่นี่ เป็นจั่งใด เอ้า หลังนี้สัตว์บักแผงเสยพี่น้อง เฮ้ย เออ อ้าว นึกว่าสิได้บักหำ เฮ้ย ได้บักแผงเสย เฮ้ย ตัวงามอีกต่างหากพี่น้อง โอ้โหย แก้วๆ ซั่น อ้าว มีบักแผงปนนี่หว่า แบบนี้ สวยงามซั่น โอ้ย แตกสวดๆ อยู่พี่น้องเอ้ย พู้น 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 ตาแดงหุ่นๆ อยู่พู้น เอ้ย มีแต่บักหำทั้งนั้นครับ <laughs> มุน มุนเขาเจ้าแบบนี้ <laughs> โอ้ยครับ มีหน้าล่ะ <laughs> ไปพี่น้อง ลองเข้าดีกว่า มาเบิ่งดักบักแผงของช่างน้อยบาดที่นี่ โอ้ย มีดิมคิมอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> คือบ่เนาะ เนาะ ดักบักแผงนี่เนาะ เฮ้ย ได้จักโต อ๋อ นั่นนะพี่น้อง สวยงาม โอ้ พี่น้อง เดี๋ยวขอเอาก็ได้ครับ โอ้ ตัวสวยอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> สวยงาม สวยงามครับ เบิ่งหลังนี้กันพี่น้อง เฮ้ย กับหายพี่น้อง เอ้ย นี่เสือก โอ้ย พูนพี่น้อง ดำคือเลยพูน <laughs> เออ โอ้ย บักใหญ่ด้วยพี่น้อง ขาวจั่วเลย โอ้ สวยงามครับตัวนี้ก็ได้ โอ้ย แก้วๆ ครับ ใส่นี่ก็ได้ <laughs> โอ้ย พี่น้อง แมว โอ้ย ช่างน้อยย่างหาตั้งโดนหลังนี่ ว่าอยู่ มันข้ามไปหลังนึงเนี่ย โอ้ย พี่ โอ้ เดชบุญนะ มันออกมาตายข้างนอกนี่ ว่าซั่นช่างน้อยบ่เห็นเลยเนี่ย เออ เถอะ นั่น เสือกขาดอีหลีพี่น้อง เฮ้อ เพิ่นกัดเสือกนี่ ช่างน้อยใส่ไว้ในร่องนี่ครับ ร่องป่าเขาเนี่ยครับ เนี่ย ร่องทางในเนี่ย โอ้ ช่างน้อยย่างหาอยู่ว่าซั่น โอ้โห ที่ไหนได้ <laughs> โอ้ เดชบุญนะ ออกมาตายทางนอกนี่ ถ้ามันตายข้างในนี่ ช่างน้อยหาบ่พ้อเลยนี่ โอ้ย สุดยอดครับ แมวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แจ๋วๆ ครับ ครับผมพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ <laughs> ก็ได้คือเห็นนะครับพี่น้อง บ่รู้จักโตคือกัน <laughs> พอดีไฟหม้อช่างน้อยเบิดนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นไฟสีเหลือง บ่รู้ว่ามันสิชัดหรือเปล่า <laughs> อ่ะ เล็กตัวดู โอ้ พี่น้องกดใหญ่ๆ มาหลายตัวเด้ครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ครับ อาวุธ 30 หลังพี่น้อง <laughs> 15 ตัวค่ำคืนนี่ กับหนูท้องขาวนะ หนูท้องขาวสามตัวครับ <laughs> โอ้ ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง คุ้มค่าอยู่ครับ สมกับหม่นป่าหม่นดงอยู่ <laughs> โอ้ย ว่ามันสิบ่มีแมวใหญ่ให้พี่ให้น้องเบิ่ง <laughs> ยังมีอยู่ครับ <laughs> ยังใส่ได้คือเก่าอยู่ สูตรมั่วๆ ช่างน้อยนี่ <laughs> เอาครับพี่น้อง ค่ำคืนนี้ก็สิได้ขออำลาพาจากไปหลับไปนอนนะครับพี่น้อง บ่ไหวแล้ว 6 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวมื้อเช้าจะมาว่ากันใหม่ครับพี่น้อง สิได้จักตัว สิได้กันอีกจักแต้มครับ ครับผม เดี๋ยวค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ก่อนพี่น้อง นอนหลับฝันดีเด้อครับ ครับผม โอ้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว เช้านี้ โอ้ย ตัวงามอยู่ แต้มแรกของเช้านี้ครับ โอ้ย หลังนี่เหี่ยแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โลนๆ หาบ่พ้อเลย <laughs> หลังอยู่นู่นก็เหี่ยคือกัน <laughs> เหี่ยสองหลังเลย เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นครับ อันนี้ว่าไปดอก เห็นมันอยู่เมื่อคืนนี่ ว่าอยู่ คิดนำอยู่ <laughs> โอ้ย หลังอยู่มื้อนั้น เมื่อกี้นี่ก็เลือดสะเลยเด้อพี่น้องเอ้ย จักหน่อยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง นี่ก็เหี่ยอีก เอ้ย มันละเอาไปแล้ว อยู่ตรงนี้พี่น้อง อุ้ย พี่ โอ้ พู้นน่ะ โอ้ย บักดำ ดีแต่บ่เละพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วพี่น้อง บัดที่นี่ โอ้ย มาหาเบิ่งอีกรอบนี่ โอ้ พี่ เอามาปาหญ้าพี่ พุ่นใส่ไว้พุ่น <laughs> โอ้ บักดำ บักดำ โอ้ย เละตุ้มเป๊ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนครับ สวัสดีช่วงเช้าๆ <laughs> พี่น้อง โอ้ นี่ก็ยามมาได้พักหนึ่งแล้วพี่น้อง ฟ้าวแหน่จักหน่อยครับ ว่าเช้านี้ไปธุระอยู่ โอ้ เดี๋ยวสิบ่ทัน โอ้ ดวงอาทิตย์ก็สิขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย นะพี่น้องที่นี่ ดงแห่งความหวังของอำเภอนะพี่น้องนี่ <laughs> ป่าปือครับ ป่าปือ คือบ่บุนี่ โอ้ย หลังแรกก็ฟ้าวแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> พุ่น ฮะ พี่น้องที่นี่ ดงความหวังของจังหวัดครับที่นี่ <laughs> เมื่อกี้ความหวังของอำเภอ มิดอิ่มติ่มพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะ เบิ่งกันครับ ความหวังของจังหวัดมันสิเป็นจังได โอ้ย <laughs> หลังแรกก็มิดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย คือบ่เนาะ เนาะ มื้อนี้เนาะ คือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ความหวังของจังหวัดเลยเด้ครับโซนนี่ เฮ้ย เห็นแต่เสือกพี่น้อง หนักๆ โอ้ย พี่น้อง <laughs> โอ้ย สวยๆ ครับ โอ้ย สาธุมาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> มาแล้วความหวังของจังหวัดพี่น้องเอ้ย <laughs> ตัวงามตะละพี่น้องเอ้ย โอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ย เอ้ย แมว นี่เถอะ จังซี่ <coughs> เดี๋ยวนะ โอ้โห ที่ว่าหลังช่างน้อยหา <laughs> พ้อเมื่อคืนนะครับ แล้วพอดีช่างน้อยเอามาใส่ใหม่ ติดอีกคือเก่าพี่น้อง โอ้ ตามร่องนี่แหละครับ <laughs> โอ้ ดงนี้บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง ดงแมวคักๆ เลย <laughs> เบิ่งพี่น้องเอ้ย เอ้า พี่น้อง หลังนี้ก็เอาอีก งุ้ย เมื่อคืนนี่ก็ที่ว่ามันติดขานี่นะครับ นี่ มูนอุ้ยปุ้ยอยู่นี่ <laughs> เช้ามาซัดอีกเสย โบ แก้วแก้วซั่น โอ้ย เดี๋ยวโตงามๆ พี่น้องเอ้ย หนูไหม สิอ่อนใช่ปะ ครับผมพี่น้อง <laughs> แล้วล่ะครับ ไปเฮาไปอัปเดตสกอร์อยู่บ้านกันพี่น้อง โอ้ย พอได้อยู่เด้พี่น้อง พอได้อยู่เด้ เช้านี้ก็ได้ <laughs> โอ้ ก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายขี้เหร่เด้พี่น้อง เช้านี้ก็ได้ <laughs> สอง สี่ หกแต้มแล้วพี่น้องเช้านี้ <laughs> โอ้ย กดแมวมาให้ตัวหนึ่ง <laughs> เมื่อคืนก็กดได้หลังนี่ก็ได้ <laughs> มีแต่บักเถิกครับพี่น้องแบบนี้ เมื่อคืนก็บักเถิกเด้ เมื่อคืนตัวใหญ่กว่านี้ครับ อันนี้ยังถือว่าบ่ปานใด โอ้ ว่าสุดยอดขนาดพี่น้องเอ้ย หกแต้มครับเช้านี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย อยากมีเวลามาดักซ้ำอีกจักบาทเบิ่งแน่พี่น้อง หมายนี่ โอ้ย สุดยอดขนาด เฮ้ย ดงมันก็คัก <laughs> เทิงดงบักหำ เทิงดงบักแผงอะพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ ครับผมพี่น้อง <laughs> ฮอดเฮือนฮอดซานเลยนะครับ <laughs> คือเห็นพี่น้อง อันนี้ของหว่างเช้านะครับ หว่างเช้าหกตัว นี่ของหกตัวหว่างเช้าแก้วๆ ครับ อันนี้เมื่อคืนครับ <laughs> ที่เห็นนี่เลี้ยงอยู่นี่เมื่อคืนนะครับ <laughs> ว่าช่างน้อยต้มน้ำแล้วว่าสิเฮ็ดแล้วล่ะ <laughs> อุตส่าห์ลอกหนังลอกหางออกแล้ว โอ้ย พี่น้องเมื่อย <laughs> ก็เลยยัดเข้าช่องฟรีซตัวพี่น้อง <laughs> เฮ็ดตอนเช้าพร้อมกันครับ เฮ้ย เมื่อยเว้ยพี่น้อง <laughs> เมื่อคืนนี่ว่าสิเฮ็ดแล้วล่ะ เกือบสิตี 1 แล้วเว้ย โอ้ย เดี๋ยวสิบ่มีเวลาหลับเวลานอนเด้ เพราะว่าตี 4 ตี 5 ก็ต้องออกไปเลาะแล้วครับจุดนี้ เอ้า พี่น้อง ได้ส่ำนี้แหละครับ <laughs> สกอร์เฮามื้อนี้ โอ้ ถือว่าสุดยอดพี่น้อง ลงถืกหมายอีหลีวะ โอ้ แน่นอน แน่นอน ช่างน้อยก็ยอมอยู่ อาวุธก็คือเก่าแล้วครับ 30 หลัง ช่างน้อยมีอยู่ส่ำนั้นอีหลีตอนนี้ <laughs> เบิดแล้ว โดนลักไปเบิดแล้วครับ พี่น้องเอ้ย ครับผม ก็สิได้อำลาพาจากแล้วพี่น้อง ช่างน้อยขออนุญาตเฮ็ดหนูนะครับเด้อ เดี๋ยวมักคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่าช่องเล็กๆ <laughs> น้อยๆ นายช่างน้อยห้อยกระโทกนี่แหละครับ <laughs> อ่ะ พี่น้อง ได้เฮ็ดหนูเฮ็ดหนูแล้วครับ มาที่นี่ เนี่ยหนูละครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องครับผม ครับ สวัสดีครับ